คุณรู้จักอาการทางตาที่เรียกว่า ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก เบาหวานขึ้นตา จอประสาทตาเสื่อม มองไม่เห็นแสบตาเคืองตาหรือไม่ วันนี้มาหาทางออกด้วยกัน
วันละ2 เม็ดเช้าเม็ดแลงเม็ดมันสี่กล่องมันก็หายดีเนาะไม่ผ้าไม่ฟางไม่มีแมงวีแมงวันแล้ว
ดูสัก50 เมตรนี่ก็ตาฝ้าแล้ว
มาไหมคะ
ครับแสบตาครับตอนนั้นแสบตามากเลย
อ๋อ
ดีใจมากเลยอะดีใจกว่าถูกหวยอีกนะสายตาเรามันเหมือนแบบ มันกลับมาเหมือนเดิมอะมันปกติเลยอะเราก็ยังบอกเอ๊ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาทำด้วยอะไรมันถึงแบบมันถึงได้เห็นผลเร็วขนาดนี้ไง
ค่ะ
ยายบอกดูในยูทูบเนาะ
อ๋อ
บอกว่าร้านนั้นแนะนำกินนะตากินดูดิ ตาก็ไม่ค่อยเห็นนี่มัวฟังเป็นแมงวีแมงวันอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
<laughs> หลานสาวสั่งให้วันละ2
นะคะ
เม็ดเช้าเม็ดแลงเม็ดมันสี่กล่องก็หายดีเนาะก็ให้เขามาหายชนิดก็ซื้อมากินอีก2 กล่อง
อ๋อ
<laughs> ธรรมดาของวัยคนเนาะคนแก่แล้วอายุ70
ค่ะ
กว่าแล้วเนาะกินดีคอนแทคก็ดีมากนะใครเป็นอย่างผมแล้วก็กินได้ไม่เป็นไรลุงป่านนี่กินงั้นดีคอนแทคมาแล้วเนาะคนเหนือ ใครเป็นอย่างลุงป่านนี่ก็ให้กินเด้อดีคอนแทคดีแต่เลย หายตาฝ้าตาฟางแล้วเดี๋ยวนี้นะเปลี่ยนชนิดมิตรสหายได้หู้จักกันก็มาเลยบอกคนต่างๆเป็นเปิดโทรไปฮันเนอร์
ตาฟางนะครับมองไกลๆไม่เห็นนะไม่ค่อยชัดเจนดูสัก50
ค่ะ
เมตรนี่ก็ตาฝ้าแล้ว
มาไหมคะ
ครับแสบตาครับตอนนั้นแสบตามากเลยตอนที่มองแดดน้ำตาไหล
อ๋อ คะ
เครื่องตาด้วยครับเห็นนะ โฆษณาว่าจะดีคงจะดีนะตัดสินใจสั่งซื้อเลยครับมอง
อ๋อค่ะ กล่องแรกมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงเพราะว่า
ค่ะ
เราตาฝ้านี่ก็ จางหายไป
ค่ะ
ดูไม่ค่อยฝ้าละ แล้วมองไกลๆก็มากองที่2แล้วมองไกลๆก็เห็นชัดเจนสัก50
อ๋อ
เมตรหรือ100 เมตรนี่เห็นชัดละเดี๋ยวนี้ขอบคุณก็ขอบคุณดีคอนแทคมากๆเลยเนี่ย
ดีใจมากเลยอะดีใจกว่าถูกหวยอีกนะเราสั่งมาทานแล้วเราได้ผลฝากบอกเพื่อนๆนะเนาะว่าพี่ๆน้องๆที่เขาสายตาเป็นแบบเราอะนะเนี่ยได้เจอกับประสบการณ์ตัวเองเลยว่า มันดีจริงๆเขาไม่ได้หลอกเรา ลองเหอะ จากที่เรามองไม่เห็นเลยไงมองไม่เห็นปุ๊บมันค่อยๆกลับมากลับมามันก็ไม่ได้ปุ๊บปั๊บกลับมาเลยนะมันค่อยๆกลับมากลับมาคือภายในเดือนนั้นอะจากที่เรามองไม่เห็นอะเรากลับมาเห็นแล้วนะตอนเนี้ย มันใสเลย มันใสปกติเลยตานะ แล้วไม่มีจากที่ตาเราอะเคยมี เส้นสีน้ำตาล ผ่านไปผ่านมานะมันหายไปด้วย
อ๋อ
สายตาเรามันเหมือนแบบมันกลับมาเหมือนเดิมอะมันปกติเลยอะเราก็ยังบอกเอ๊ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาทำด้วยอะไรมันถึงแบบมันถึงได้เห็นผลเร็วขนาดนี้ไง
วันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า D-Contact D-Contact X D-Contact ไม่ใช่แค่สารอาหารบำรุงดวงตาทั่วๆไป ดีคอนแทค เป็นสารอาหารที่นำเข้าจากยุโรป เป็นสารสกัดที่ออกแบบมาเพื่อดวงตาของคุณ ลดอาการตาแพ้แสงมองไม่ชัด มีภาพเบลอภาพซ้อน แต่ที่สำคัญหลักๆ ผมมี 3 ข้อที่คุณจะต้องทาน ดีคอนแทค แน่ๆ ข้อที่ 1 ดีคอนแทค ถูกออกแบบมาไม่ให้ตกค้างในร่างกาย ไม่ว่าคุณจะทานนานแค่ไหนก็ตาม เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้ดูแลดวงตาโดยเฉพาะเท่านั้น มันจะขับออกจากร่างกายตามระยะเวลาของมัน หากร่างกายดูดซึมไม่หมด ข้อ 2 สารสกัดเหล่านี้มีผลวิจัยว่าสามารถที่จะฟื้นฟูและบำรุงดวงตาได้จริง ไม่ใช่เรื่องมโน คุณมั่นใจได้เลย มีลูกค้าหลายท่านทานเห็นผล ข้อ 3 ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ ดีคอนแทค จำหน่ายมา 14 ปี และมีลูกค้าหลายพันคนทานแล้วเห็นผล หลายคนยังสงสัยไม่มั่นใจ คุณจะรออะไรครับ เพราะดวงตาของคุณเสื่อมสภาพไปทุกวัน เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ แต่ดีคอนแทคของเรายังเพิ่มคุณภาพ ยังมีคุณภาพที่ได้มาตรฐานสำหรับคุณ ลองเปิดใจและลองทานดีคอนแทคของเราดู แล้วคุณจะประทับใจกับ ดีคอนแทค X เพียงวันละ 1-2 เม็ดคุณก็รู้สึกได้ว่าจะเป็นแพ้แสง แสบตาเคืองตา ผมบอกได้เลย คุณไม่ผิดหวังแน่ๆ หากสนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย เรายินดีส่งถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทาง